ไอ้ซื้อตัวนี้
ครับ
6171เนี่ย6070เนี่ยบอกเพิ่นนะครับมันบ่มักอ่ะ
ก็บ่แน่แหละก็อาจจะมีคนเอานำอยู่ดอก
ผมบ่ฮู้แล้วแต่ว่าผู้
<laughs> บ่ฮู้ละติ
อาจจะเอาแต่พิเศษเพิ่นอะไรเนาะทำพิเศษบ่ออกเนาะเฮ็ดจังได๋
เอ้ยเอาแต่พิเศษ เอาบ่เป็นหยังพี่น้อง
เนาะ
จังใด
ขอโทษหลายๆขอโทษ FC เด้อ
ครับพ่อไสวก็ฝากขอโทษหลายๆนะครับขอโทษ FC นะครับเพราะว่าตัวเลขพ่อไสวเราก็บ่ฮู้ดอกว่าตัวใดสิออก
แม่น
เราก็มีสูตรเราก็เฮ็ดให้เนาะเวลามันถูกมันแม่นก็ดีเนาะพ่อเนาะแต่ว่าถ้ามันบ่ถูกนี่ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องละ
แม่น
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับเอาเป็นจังไดเนาะงวดป้องหันงวดที่ผ่านมา
เอาเนาะอันเดียวเนาะ
แย่เลย
เก้าขาเนาะ
ฮะ
เก้าขา
เก้าขา
เก้ามาขา
เก้ามาขาโอ้ โอ้เฮ็ดจังไดล่ะเนาะมัน
นี่ตั้งแต่ว่า เขา
FC เพิ่นว่าจังไดล่ะเพิ่นโทรมาด่าบ่
บ่เพิ่นก็ไก่เพิ่นไปอยู่อัน
เนาะ
61 71เนี่ยให้เพิ่นไปอยู่ดิ
ให้ผู้โทรมาน่ะ
แม่นให้ทุกคนไปแต่ว่าเป็นบนนะให้เป็นบน
โอ้ให้เป็นบน
ครับมันบ่มี59สิคันบ่มี859ที่ให้ไปน่ะ
โอ้
มันต้องออก61 71ที่บอกเพิ่นน่ะเพิ่นบ่สนใจเพิ่นติสนใจแต่เลขพิเศษไหม
โอ้ แม่นไอ้ FC ส่วนหลายเพิ่นก็สิสนใจแต่เลขพิเศษนั่นล่ะเพราะว่า
ตัวเดียวเขาถือบ่ถือบ่ว่าเขาบ่ว่า
ครับ ถือบ่ถือ
แต่ว่ามันก็สิบ่ถือสูงกว่าเนาะแม่นบ่พ
ครับ
ิเศษก็ได้
ครับแต่ว่างวดบางหัน มันคำนวณได้เข้ากันแค่5งวดเองเนาะ
แม่น
มันบ่เข้ากันคืองวดก่อนพุ่น
มันบ่เข้าเต็มมือแม่น
งวดก่อนพุ่นมันเข้าเต็ม12งวดเอ้ย12สูตร
ก็บอกเพิ่นอยู่ว่ามันเข้าบ่เต็มเด้อ
12
ก็เลยบอกว่าถ้ามันบ่มี59นั่นซื้อ61 71อันนี้
ผู้โทรมาเนาะ
กูโทรมาเพิ่นก็โทรมาอีกเด้เพิ่น61เพิ่นบ่ซื้อเด้เพิ่นซื้อแต่อันเลขพิเศษไหม
เด้โอ้ยก็
เอ้ยไปแล้วจบเป้เลยเว้ย
ธรรมดาเลขมันหน่อยเพิ่นก็เล็งใส่ตัวเลขพิเศษนั่นล่ะ
แม่น
อ่ะ FC ก็บ่ว่ากันเนาะครับเนาะแต่
เอาตัวหลายๆแล้วเอาแต่ขอแก้ตัวจากนี่ก็โดนปังแล้วว่าน่ะ
ฮะ
ว่านี่โดนปังแล้วน่ะ
งวดเนี่ย
แม่น
โดนปังเลย
เขาปีใหม่พอได้กินเหล้าเนาะได้กินเหล้ากินยาแล้วปีใหม่
<laughs> พอได้เงินฉลองปีใหม่แน่เนาะ
แม่นได้แน่นอนล่ะ
เอางวดวันที่16
ซี
ธันวาคม 2567นี่พ่อไสวสิปล่อย แบบใดก่อนครับปล่อยตัวเลข
ปล่อยบน
ปล่อยบนอย่างเดียว
แม่น
อ๋อบนอย่างเดียวล่างเด้ครับ
ลองค่อยเอาเนาะคิดดีๆก่อน
อ๋อ
อย่าพลาดอีกแบบว่าหัน
โอ้พลาด
พลาดมันเสียหลาย
เสียเปรียบเลยเนาะ
มันเสียเปรียบ
เอา
เอาแบบนี้ละงวดเนี่ย
จังใดล่างนี่ก็ค่อยมาอีกเทื่อนึงเนาะ
แม่นแม่น
เพราะว่าตัวเลขของพ่อไสวนี่ส่วนมากเราจะแยกเป็นบนเป็นล่างให้
แม่น
แยกเป็นบนเป็นล่างให้ทุกงวดนะครับ แต่มามีเลขพิเศษนี่แล้วก็เลยพี่น้องก็หวังหลายเนาะ
ก็ถือที่เดียว แต่ว่าถืออีกมันว่าเขาเนาะว่าหันก็บอกอยู่ว่าเขาสูตรเต็มร้อย กันบ่มีพวกนี้ให้ซื้อ6171เด้อบอก
เอา
มันก็บ่สนใจแล้วบ่สนใจเลขพิเศษ
เนาะเพิ่นสนใจแต่เลขพิเศษแล้วเนาะ อ่ะจังใดก็บ่ว่ากันเนาะเป็นแนวทางเนาะถ้าพี่น้องมักก็จังค่อยเอา
เกี่ยวมากเลยเว้ย
บ่มักบ่ชอบก็ เบิ่งแล้วผ่านๆเนาะบ่แม่นว่าให้บ่ถูกแล้ว มาด่าพ่อไสวเด้อ
บ่ ด่าเพิ่นบ่ด่า
เพิ่นบ่ด่าหรอกเนาะผู้เข้าใจเนาะ
บ่เพิ่นเข้าใจว่าบ่ถือว่าเป็นหยังขอแต่ได้ซื้อตัวเดียวก็เอา
เพราะว่าเลขมันตัวเดียวนึงเนาะ
ตัวเดียวเพิ่นมักตัวเดียว
ครับ
อันมักตัวเดียวเสี่ยงสูงนี่
มันความเสี่ยงก็สูงธรรมดาล่ะ
แม่นบ่ ความเสี่ยงก็สูงธรรมดามันต้องโอ้ขนาดตัวเดียวบ่ธรรมดาดิ
ครับ โอกาส ที่ถูกนี่ก็ยากแน่จักหน่อยเนาะ
ก็เฮ็ดไว้อยู่ดอกย่านบ่เข้าตะเปกนะไปเบิ่งอีกก่อนเนาะ
ครับเอา เฮ็ดไว้แล้วบ่
เลขล่างอ่ะ
ล่างก็เฮ็ดไว้แล้ว
เฮ็ดไว้แล้วแต่ว่าย่านบ่ถึงตะเปก
เอาให้เจ็บๆเอาให้คักๆใจก่อนเนาะ
เฮ็ดไว้แล้ว
ครับ
มันไม่เฮ็ดไว้อ่ะ3ตัวว่าท่านจับคู่ดอก
ได้เลข
ได้5ได้6ได้8
ได้มาแล้ว
เฮ็ดแล้วแต่ว่า
แต่ท่านได้จับคู่
ท่านจับคู่ ถ้ามันแต่ว่า เคยจับคู่อย่างเขาดับน้ำกรดดิ <laughs> ระหว่าง3ตัวนี่มีรางแน่นอน มีรางแน่นอน3ตัวเนี่ย
มีหยังก็ห้า
ราง
มีห้ามีหกมีแปด
แม่น
เอา แสดงว่าพ่อไสวนี่สิเอาไว้เทียบเบิ่งกับสูตรของพ่อเดชนำบ่
เราเทียบกับเพิ่นก่อน
โอ้ถ้าเทียบกับเพิ่นนำเพิ่นทันได้ส่งมาบ่เพิ่นทันได้ว่าจังไดแม่นบ่ล่าง
มือเพิ่นสิวางเด้ แม่นเพิ่นบอกมาแล้วโทรไปเมื่อคืนนี่เพิ่นว่ายังบ่คักเอาให้คักๆก่อนเนี่ยว่าซั่น
เอาให้คักๆ
แม่นให้พี่น้องถือว่าซั่น เอาซั่นเด้อแต่ผมก็สิบ่บอกก็ดอกแต่เพิ่นบอกมาแล้ว ดับ7ลาง <laughs> ดับแท้บ่ดับแท้แล้ววะ
โอ้ดับเจ็ดล่าง
แม่น
เอาลองเบิ่งเดี๋ยวให้จังไดก็
เอาได้กันไปตามนั้นละ
ล่างนี่เอาไว้ก่อนมื้อนี้ขอเลขบนให้ FC ก่อน
แม่น
เนาะเอาบนไปบนอย่างเดียว
บนเรื่องเดียวเด้อ
เอาบอกเลยครับมีตัวไหนนะครับ
นี่เด่น3กับ4
ตัวเด่นนี่3กับ4เนาะ
แม่น
เป็นตัววิ่งตัวรูดแล้วนะเนาะ ครับอ่ะ
แล้วก็จับคู่
จับคู่
03 04
03แล้วก็04อ่ะ FC เขียนไปพร้อมๆกัน
93 94เนาะ
แล้วก็93 94มีซ้ำนี่บ่ครับ
แม่น3ตัวมา1ชุด
สามตัวนี้ครับมี
มี893เนาะ
893
แม่น ถ้าผู้ใดบ่มัก893เอา7ได้ก็ได้
ถ้า อ๋อ
793ก็ได้นะผู้ใดบ่มักกัน
เนี่ย
บอกพูดถึงว่าเรื่องบ่มัก
โอ้
8แม่นบ่เพิ่นบ่มัก8นะหลักร้อย
ครับ ครับ ถ้าเพิ่นอยากเอา เดี๋ยวเด้อพี่น้องเขียนไปพร้อมกันเขียนแรงเงาให้มันงามๆก่อนค่อยเบิ่งทีเดียว
นะ
บนนี่มี3กับ4เนาะเป็นตัวหลัก ก็ มี03 04 93 94ถือป่ะ
แม่น
ครับแล้วก็3ตัวนี่มี 893 893หางเดียวครับ3ตัวหางเดียว
แม่น
ถ้าเพิ่นสิเอา8ไปใส่หลักร้อยอัน803จังซี่ได้บ่
ได้ได้
804จังซี่ก็ได้เนาะ
ได้ได้
894จังซี่ก็ได้เนาะ
ได้
เอาสรุปแล้วว่า8อยู่หลักร้อยเด้อพี่น้องอ่ะเขียนแล้ว เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาให้พี่น้องเบิ่งเลยเดี๋ยวสิว่ายืดเยื้อนานแต่ว่าสองตัวนี่ต้องรอก่อนเนาะให้พ่อไสว คิดให้คักๆก่อนงวดนี้มั่นใจบ่งวดนี้
วันนี้ตัวนี้มั่นใจที่
อัน
สามที่ตัวเนี่ย ที่ตัวบนเนี่ยมั่นใจแน่นอน
สี่ตัวบนนี่คือ03 04 93 94นี่ มั่นใจเนาะ ส่วนสามตัวนี่893เอาพี่น้อง ถ้าบ่มัก8เอา7ใส่ว่าติ
เอาเจ็ดใส่ก็ได้บ่แล้วแต่7 8เดียวได้เอาตัวไหนก็ได้
793จังซี่เนาะ
แล้วแต่มันบ่ แล้วแต่ผู้มัก
เอา
ตามสูตรนี่เฮ็ดตามสูตร
ครับ เอาพี่น้องลางเที่ยก็เบิ่งแล้ว ว่าตัวเลขบ่เข้าพี่น้องสิบ่ค่อยเบิ่งเด้บ่ค่อยตามแต่คันว่าเข้านี่ตามดีแท้
แต่ว่าคันให้เบิ่งหั่นคันมันสูตรเก่าบ่มาโอ้เสียดายเสียดายเสียดายนอนบ่หลับซ้ำมื้อ
ๆ <laughs> นอนบ่หลับเลยเสียดาย
เสียดายที่วางไว้เนาะ วางไว้บ่ได้เนาะ
เอาจังใดก็
เสียดาย
เอาบนไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งก่อน
แม่น
นะครับก็ บอกพี่น้องไว้อย่างหนึ่งนะครับลางเที่ยตัวเลขหม่องที่เพิ่นเข้างวดที่ผ่านมานี่ งวดหน้าอาจจะบ่เข้าก็ได้ แต่ของพ่อไสวนี่งวดที่ผ่านมาบ่เข้า งวดวันที่16ธันวาคม2567นี่อาจสิเข้าก็ได้ เพราะว่าเบิ่ง ท่าทางแล้วพ่อไสวบอกว่าเสียเปรียบมาอีหยังก็เสียเปรียบเก้าว่าติเฮือนใดก็
เสียเปรียบเก้า
เสียเปรียบเก้าเก้ามาขา
เขาก็บอกอยู่ว่าเก้าดับเก้าดับมันฝืน
<laughs> ฝืน
ฝืนชะตา
ยังฝืน
<laughs> ฝืนชะตาเขาว่า
อ๋อ
เลยแดกเลยได้กินแกบบัดเนี่ย
<laughs> เลยได้กินแกบบ่เป็นหยังเป็นนักรบบ่ต้องกลัวบาดแผลคือเพิ่นว่าแล้วเนาะ
ว่าตัวเดียวก็บอกเพิ่นว่าดูดอก
ครับ
บ่มักเก้าเก้าบ่มักหาเก้าบ่มักกัน92บ่มัก95นี่ให้ซื้อ761เด้อ6171
เออ71 61
เออกันมัก0กับ06
แต่ว่าบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้อง
บ่ได้ลงกันเนี่ยบอกเพิ่นเพิ่นก็เอาแต่ตัวเดียวตัวบ่เอาหลายตัวเพิ่นว่า
อันโทรมาถามบอก71 61อยู่เพิ่นก็บ่เอาคือเก่า
บอกเพิ่นอยู่
เพราะว่าเพิ่นนั่นมักเลขพิเศษตัวเดียว
แม่นเพิ่นมักแต่เลขพิเศษ
92เอาพี่น้อง
ถ้าบ่ออกเก้าสิเว้าเนี่ย
<laughs>
ไอ้ซื้อตัวนี้
ครับ
6171เนี่ย 6070เนี่ยบอกเพิ่นนะครับบ่มักอ่ะ
ก็บ่แน่แหละก็อาจสิมีคนเอานำอยู่ดอก
ผมบ่ฮู้แล้วแต่ว่า
บ่ฮู้แล้วติ
อาจจะเอาแต่พิเศษเพิ่นเลยเนาะ
เอ้ยเอาแต่พิเศษ
บ่ออกเนาะเฮ็ดจังได๋
เอาบ่เป็นหยังพี่น้อง
เนาะ
จังใด
ขอโทษหลาย
ครับพ่อไสวก็ฝาก
ขอโทษ
ขอโทษหลายๆนะครับ ขอโทษ FC นะครับ เพราะว่าตัวเลขพ่อไสวเราก็บ่ฮู้ดอกว่าตัวใดสิออก
แม่น
เราก็มีสูตรเราก็เฮ็ดให้เนาะ เวลามันถืกมันแม่นก็ดีเนาะพ่อเนาะ
แม่น
แต่ว่าถ้ามันบ่ถืกนี่ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องละ
เอางวดนี้บ่มีปัญหาบ่มันชัวร์อยู่แล้วล่ะเนี่ย
งวดเนี่ย
แม่นสี่ตัวนี่ชัวร์
สี่ตัวบนน่ะ
แม่น
ล่างนี่
สี่ชุดเนี่ย
ล่างนี่เอาไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยว
ล่างไว้ก่อน
เดี๋ยวให้เอาคักๆใจก่อน
ม้วนให้เพิ่นเนี่ยเอาบ่
นะ วงตัวไหนครับ
วงกู 03 กับ 93 มันน่ะ
วง 03 กับ 93 ดิ
บ่ต้องกลับหรอก ไฟเลย
บ่ต้องกลับ
แม่น
โอ้ ใส่เลย
อยู่หลักหน่วยอย่างเดียวเลย สามมันกันเมีย
เอาวงแล้ว
หลักหน่วยอย่างเดียวเด้อพี่น้อง
03กับ93เอาก็สั่นก็โชว์ตัวเลขให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงแล้ว
แม่น โอ้สุดยอดเลยงวดนี้เอาคันบ่ถึงวันนี้
ฮะ
บอกคันบ่ถึงวันนี้บ่มีดอกสะดอกงวดนี้สำคัญแท้ๆปีใหม่เนี่ย ออกแน่นอน
ครับ
สี่ตัวนี้ออกแน่นอน
แต่ตัววงกลมนี่03กับ93 เด้อพี่น้อง
ในตัวเด่นที่สุดเลย
บ่ต้องกลับอีก
บ่
บนอย่างเดียว
บนนั่นเดียวไม่ต้องกลับ
เอาพี่น้องแคปได้แคปเลยนะครับ ตัวเลขมีซ้ำนี่2 ตัวรออีกคลิปหนึ่งนะครับไว้พ้อกันในคลิปต่อไปเดี๋ยว
มีคน แม่
ให้พ่อไสวคิดดีๆแล้วจะมาตามพ่อไสวอีกเทื่อนึงเพื่ออาจจะได้ของพ่อเดชนำเนาะ
แม่พอเดี๋ยวพอถึงเพิ่นขอแก้มือกัน
พ่อเดชสงขลา <laughs> พ่อเดชกับพ่อถือคือกัน
ขอแก้มือ
อ่ะ
เพิ่นขอแก้มือเนาะ
พอแล้วครับพี่น้อง ครับ
ให้บอกกับบันเจ้าเองว่าซั่นได้ว่าเพิ่นสิบอกเจ้าเองเลย
อ๋อ พ่อเดชสิให้โทรไปหาติ
ข่อยบ่โทรไปหาเราแล้วก็ให้เจ้าบอกกันเอง
อ๋อครับเดี๋ยวมือมาตาม ลางเนาะ สิโทรหาพ่อเดช เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงว่าพ่อเดชอยากเว้าเองแม่นบ่
แม่นเจ้าเอง
แต่ว่าที่เว้าผ่านทางโทรศัพท์กับพ่อไสวเดี๋ยวผมสิถ่ายตอน
แม่น แม่น
พ่อเดชโทรมาเนาะ
ได้
ครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในเด้อครับเด้อที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ